อยู่กี่คนเนี่ยหนุ่มน้อย อยู่กี่คนเอ่ย ต้องคนเอามาอย่างละชุดเลย
จัดไปอย่างชุดเลยครับ
ขนมอ่ะนั่งนี่หนุ่มน้อยนั่งนี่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 นั่งเนี่ยนั่งนั่นแหละ เอามาอย่างละชุดเลย คนนี้อยู่สองคนเลย
เลี้ยงแพะครับ
เลยเป็นเลี้ยงแพะ
ครับ
โอ้ เดี๋ยวเอาของมาแจกไว้เนาะ แพะเลี้ยงกี่ตัวแพะ
ตอนนี้มี5 ตัว
5 ตัวแต่ยังไม่ได้ออกลูก
ก็เพิ่งตั้งฝูงครับ
อ่ะวางนี้โยมวางเนี้ย
ลงครับ
นี่นั่งนั่งนั่งตรงนี้นั่งนั่งนั่งเอาของไว้ ของมาแจกให้ นี่นะ มี ครบหมดไหมครบยัง ครบทุกอย่างปะครบแล้วนะ ขนม โอเคครบขนมครบทุกอย่างหมดเลยครบทุกอย่างนะครับ โอเคอ่ะไปมีความสุขเนาะ
ครับครับ
ไป ตอนนี้เราก็ได้ให้นะครับได้ให้อีกนะครับได้บริจาคให้กับ บ้านที่ยากไร้นะครับตอนนี้เราก็ไปกันต่อครับไปกันต่อ ครับ ไป <coughs> กันต่อเลย ไม่ต้องปิดกล้องหรอกโยม ครับไปกันต่อเลยครับ ไปครับไปกันต่อเลยครับ เราไปกันต่อครับว่าเราจะเจอตรงไหนนะครับ หมู่บ้านนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรอาตมาก็ยังไม่รู้เลยโยม แต่รู้อยู่ในอำเภออะไรยังไม่รู้เนี่ยนี่อำเภออะไรเนี่ย นี่อำเภอใช่เปล่า ใช่อยู่ในอำเภอหนองปือเส้นนี้ไม่เคยมาจริงๆนะเนี่ย <coughs> อยู่ในเขตอำเภอหนองปือทะลุออกศรีสวัสดิ์เลยครับ วันนี้เราจะออกจากหนองปลือไปศรีสวัสดิ์เลยนะครับ ดิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยครับเจอเราก็ ให้นะครับ อยู่ที่ว่าเราเจอหรือไม่เจอ
คุณตายืนอยู่รออยู่หน้าบ้านเลย
ยืนมอง
เหรอ
มอง
อันมีเดีย นี่เหรอ นี่เหรอ ให้ก็ได้ให้อย่างนี้ให้ ไปเอาไปเลย โอเคอย่างละชุดไปเลย มีครับบ้านใครบ้านใครไม่รู้เนี่ย
สวัสดีครับ
เอาไป โอ้ อ๋อนี่บ้านโยมอยู่นี่เหรอ ไปโยมข้างในไปนี้ไป เอามาย่างละชุดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาย่างละชุด มาย่างชุด
สวัสดีครับ
มาย่างชุด ละชุด
เดี๋ยวไปนี่
แล้วนี่ทางนี้บ้านใครล่ะ
บ้านของอยู่ โน่น
บ้านโยมอยู่นู่นเหรอ
อยู่หลังโน่น
หลัง
บ้านตาอยู่ล่างนู้นนู่นแหละ
อ๋อหลังนู้นเหรอ
บ้านตาล่างข้างล่างนู่นนะ
เออพาไปที มาหลังนู้นเหรอ
หลังนู้นเนี่ยหลังพระเอกบ้านนู้นนะ
อืม
ว่าไม้หลักปุ๊บนะ
เหรอ คน ลุงโยมลุงคนที่นี่เหรอ
พ่อเขา
เหรอ อ๋อ ลุงอยู่นู่น เหรอ
ลูกสองบ้านเนี่ย
เหรอ
ลูกเจ้า
อ๋ออ่ะไปโยมแล้วนี่โยมคนที่ไหนเนี่ย
คนสุพรรณ
คนสุพรรณ คนสุพรรณบุรีเฮาเนี่ยนะ
ครับ
เหรออ๋อ
ย้ายมานานแล้ว
อันนู้นโยมนั่นนู่นเดี๋ยวเอาของให้เขารับ อ๋อย้ายอยู่ที่นานนู่นเลย
31พศ31นู้นนะ
อ๋อพศ31
ครับ
อยู่สุพรรณอยู่อำเภอยังไง
แจ้งอำเภออู่ทอง
ฮะ
อยู่อำเภออู่ทอง
อยู่อำเภออู่ทองโอ้คนหลายที่คังนี่ไงเนี่ย
จากที่คัง
อ๋อหลายที่คังอ๋อหลายที่คัง <coughs> อ๋อที่โยมก็ลาวเลย
ลาว
สะบังลาน อ๋อสะบังลานก็ นู่นนี่เลยตรงนู้นนี่สะบังลานนะ เหรอ
อำเภออู่ทอง
อำเภออู่ทอง
เดี๋ยว
สะพังลาน
ถ้าบางลานตำบลตะลานเขาแยกเขาย้ายแล้ว
อืม
ตำบลแล้ว
อยู่สะพังลาน
ถ้าบางลาน
สะพังลานนี่มันเลยครับหนูมันดีอยู่
โน้น เลยแต่จะต้องไปโน้น
ใช่ไหมอาจารย์ทำมะเกลือใช่ไหมล่ะ ที่ทะลุคนโซ่งได้นะ
เออ
อ๋อ
ขนส่งเลยไปบ้านขนส่ง
นะ เอาสะพังลานถึงก่อนดิ
สะพานลานเราคัง
ตาต้องแยก เห็นไหมล่ะเหล่าคังเดินไปตอนมะเกลือ
ส่ง
ทะลุไปก็เป็นต้องโพแล้ว
น้องโผ
เข้าไปอีกก็สะพังกลางแล้ว
เดี๋ยวสะพานกลาง
เป็นวอสะพังกลางคนลาวแล้วนะ
เหลา
<laughs> เอาของมาให้ ช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยยังด้วยก็เลยของมาแจก
ครับ
นะครับ ไปแจกต่อมีความสุขเด้อ
ครับ ครับ
ครับมีความสุขครับมีความสุขไป
สวัสดีครับกลับแล้วครับ
ไหน ที่ไหน
เออของห้อง
อ่า
อ่ะ
ซอยนั่นนะ
ซอยไหน
ซอยข้างในนะตรงห้อง
ตรงไหนอ่ะ
ซอยข้างในนะมีคนแก่ข้างในข้างในก็ซอยเข้าไปข้างใน
เหรอ
จ้ะ
แล้วโยมอยู่หลังไหนอ่ะ โยมอยู่หลังไหนช่องนี้
อยู่กับพอ
อ๋ออยู่ก็พอ แล้วอ๋อ แล้วมาเจอคนลาวเหมือนกันเนี่ย
อยู่สะพานลาน
แล้ว พ่อเองอ่ะ ยาผมตระกูลผมน่ะอยู่วังตะกู
ตะกู
วังตะกูทุ่งคอก
ตรงคอกตะกู
เนี่ยซอยเนี่ยมีคนแก่
เหรอ
เลยไปพ้น
อยู่
เลยสมุลานไปพ้น
พี่น้อง อาจารย์เลิงอะ อยู่ซอยเนี่ย
เข้านี่บ่
เข้าซอยเนี้ย
เหรอเข้าไปลึกบ่ล่ะ
บ่ลึกหลักครับ
เหรองั้นเดินไปดีกว่าเนาะ
ไล่โค้ง
เอารถไปเลย
เอารถไปเลยอ๋อในซอยฟังโน้นซอยเนี้ย
เหรอ อ๋ อ
เอารถไปพูดอะ
อ้าว เนี่ยนั่นน่ะมาแล้วก็แจ้งให้โยมร่างนี้ไปร่างดิ มาเอาลงมาให้โยมนี่ชุดหนึ่ง
หนึ่งชุดครับ
นั่นได้ก็งานแล้วดูคนละล่างกันหมดเลย
ฮะ
คนละล่างกันดิ
คนละล่าง
เลยเอามาให้โยมชุดหนึ่ง คนละชุดเลย
นั่นก็คนละล่างกันนะ
ฮะ
นั่นก็ล่างไงนั่น
เลย
จ้ะ
อ๋อ เอาไปให้คนละชุดเอามานี่ก็ได้ให้โยมมานี่ก็ได้
เดินมานี่เดินมานี่
ทีเดียวเลย
มานี่ ตอนนี้ได้ก็ได้ค่ะ
สองชุดเลยเอามาสองชุด
เอามาสองชุดเลยครับ
ต้องชุดนะ
เอามาคนนี้ด้วย
ล่าง มานี่
ชุดรวมกันเลยครับมาที่เดียวเลย
เอามาสองชุด ตอนนี้เราก็ได้บริจาคฐาน ให้ญาติโยมนะครับ
ฉันเอาแจ๊คนะ
นี่เลยเอาวางไว้ คนละคนเลยวางไว้คนละคนเลย
เอาตรงเนี้ยนะ
วางไว้คนละคนเลยโยมนั้นนี่โยมนั้นนี่ แจกคนละคนไปเลย เดี๋ยวชุดต้องเข้าไป คนละชุด เอามาอย่างละชุด
ไม่เป็นไรเอามาแยกกันแยก
แยกกันนะอยู่ข้างบนกันนะครับแบบทางซ้ายขวาไปครับสองโซนครับโอเคได้แล้ว
วางนี้ ชุด
อันนี้ชุดนี้นะเดี๋ยวอีกชุดนึงกำลังมาน้ำ
ครับผม
สอง
อันนี้ชุดนี้เดี๋ยวน้ำมาอีกชุด
ผักยังไม่ครบนะ ผักยังไม่ครบไม่ผัก
เทไปชุดนี้เลย
ขนม ขนมมาให้ครบเด้อ
ค่ะ
ขนม
แทบนู้นแทบนู้นแทบนี้มีแล้ว
ข้างบนเนี่ยนะ
ขนมให้ครบ ขนม ครบ ข้าว เป็นชุดเครื่องครัว นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ ข้าว
เดี๋ยวให้เอาให้โยมข้างในก็ได้
ต้องแบ่งข้าว ข้าว
สภาเนาะ ครับมีความสุขครับครับผมครับผมครับผม
ขอบคุณมากเลยจ้า ขอบคุณค่ะ
โอ้เจอว่าคนลาวที่นี่คนลาวเลยที่เนี้ย
คนลาวเสื้อบางลาน
เลอออกมาจากนู้นหมดเลย
อันนี้
โอ
มาจากไหนเลยนะ
้ ผมจริงๆบ้านผมอยู่นครปฐมนั่นแหละ
โอ้
แต่ว่าบ้านยาอยู่ทุ่งคอก อยู่วังตะกู
น่ะอยู่ไกลๆกันนู่นน่ะเสื้อบางลานน้องตะกูแท้ๆวะนะ
เพราะแต่นั้นคนลาวอยู่แล้วนะ
ฮะ
คนลาวผมคนลาว
ลาวตรงนั้นเลยเนี่ย
เนี่ย
ไทย
โอ้มาอยู่นี่เยอะนะเฮ้งเลยดีนะทุ่งมาไปนอน
30 ปีละ
รอ
มาอยู่30 ปี ขอบคุณในไล่เด้
อ้าว ครับผมมีความสุขเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปดูบ้านที่ผมว่านิดหน่อย
อ นี่ ติดดงมันที่บ้านอยู่ติดดงมัน
เข้าไปลึกบ่
ไม่ลึกอะไรตีนข้าวนี่ก็คนแก่มีนะ
รถเข้าไปได้ดิ
ได้ทุกที่เนี่ยรถติดถนนเหมือนกันเนี่ยหน้าบ้านนะ
เลย แล้วกลับหัวได้บ่ล่ะ
กลับได้
โอเคมี
เนี่ยคนแก่อยู่ตรงนี้ล่างเนี่ยตีนข้าวเนี่ยนะ
มีความสุขเด้อ
จ้า
ครับผมจำเริญพรครับ
กลับแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้เราไปต่อครับไปอีกหลังหนึ่งครับนี้เราไปต่อ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้แล้วครับ ให้ญาติโยมดูนะครับ ขอจำเริญพร
การเข้าซอยข้างหลังเลยครับ